สวัสดีครับ ก็เห็นแต่รูปมายืนอยู่ตรงนี้
ไอ้นั่นมันทน
ไม่นึกไม่ฝันว่าตัวปลอมจะมาด้วย
ไอ้นั่นมันทนแดดทนฝน ไอ้นี่มันทนทาน สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ครับ
ผมเสรีรุ่งสว่าง
ครับผม
ถอดแว่นหน่อย
ใช่แน่นอน
แช่ให้นะครับแล้วใส่แว่นต่อ
สโลแกนพี่คือ
ของไม่ดี เสรีไม่ทำ
ครับ
วันนี้พี่มายืนยันใช่ไหมครับ
ก็ดูข้างหลังเอาก็แล้วกันท่านผู้ชม ว่ามันจะดีหรือไม่ดี
ครับ
ดีหรือเปล่า
ดี
ก็บอกแล้วถ้าไม่ดีนะ
เสรี
ไม่ทำ
ไม่ทำ
ข้าวโพดนี่นะจะออกมาเป็นมะม่วง จริงไหมพี่
ทำในคุณ
ไม่จริงใช่ไหมมะม่วงข้าวโพดไม่ได้แต่จริงๆเราบอกให้ฟังนะฮะว่าจริงๆผมพูดให้ฟังตอนนี้อยู่ที่ จังหวัดแม่สอดนะครับจังหวัดตากแม่สอดตรงนี้ก็ รู้สึกว่าที่นี่เป็นทดลองเป็นที่แรกโดย คนรูปหล่อคนนี้นะครับท่านผู้ชมฮะ ที่ถลอกศักดิ์
พี่ก็ไป
คนที่มีไฟข้างหน้าเนี่ยมีเรดาร์ข้างหน้าเนี่ยคนนี้จะรวยคนต่อไปนะครับแล้วตรงนี้บอกได้เลยว่า ข้าวโพดเนี่ย กี่วันนี่กี่วัน
ข้าวโพดอายุเท่าไหร่ครับ
อายุได้ประมาณ46 47วันครับ
46 47 วันนะครับแต่ผมบอกกับท่านผู้ชมเลยนะฮะว่า ปกติข้าวโพดเนี่ยต้นได้มีกี่ฝัก
ฝักเดียวเลยสองฝัก
ของผมนี่เดี๋ยวมันต้องมี3ฝักถ้ามี3ฝักแล้วเป็นไง
สุดยอด
รวยอย่างเดียว เอาไป3ฝัก
สองฝักก็เต็มๆเลยนะพี่
สองฝักนี่แน่นอนอยู่แล้ว
ใหญ่ๆเลย
สองฝักนี่แน่นอนอยู่แล้วแต่ว่าถ้า3ฝักนี่ ก็ต้องถ้าเกิดไม่ได้3ฝักก็ไปด่าคนนู้นแล้วกัน แหมขี้มูกก็จะไหลฝนมันตกท่านผู้ชม
นี่ฝนตกนะครับเนี่ยเอาแล้วไม่ไปกลางร่มอีก
เดี๋ยวไม่หล่อ
คนที่ห่วงหล่อแต่ผมห่วง
ตรงนี้บอกเลยนะท่านผู้ชมครับถ้าหากว่าสนใจตรงนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะขึ้นเบอร์ให้
ครับ
เพราะว่าที่เนี่ยใช้จริง
ครับ
ในชูให้ดูสิ
เนี่ย
กระปุกนี่นะครับของจริงนะครับ
ของ YIC ครับตูนาโน yes I can
ไม่ต้องห่วงนะครับผมบอกให้ฟังได้เลยว่าขี้มูกเขาจะไหล ข้าวโพดที่ท่านเห็นนี่เดี๋ยวเราจะอินเสิร์ตให้ดู
ครับ
นะว่าต้นมันจะใหญ่ยาวขนาดไหนเดี๋ยวนี่แค่45วันนะ
ครับ
แล้วกี่วันจะเก็บได้เนี่ย
เก็บได้ประมาณ110วันครับ
ปกติ
110วัน
110วันนะฮะแต่เดี๋ยวท่านผู้ชมครับอีตอนที่เราจะมาเก็บเนี่ยเราจะมาถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่ง
ครับ
เพราะว่าอะไรรู้เปล่าเพราะตรงนี้เดี๋ยวถ้าเกิดว่า ไม่ได้อย่างที่ผมพูดเนี่ยนะ มันก็ไม่ได้ ไม่ใช่
ดีแน่นอน
มันดีแล้วจะบอกให้ฟังตรงนี้เลยนะ ข้าวโพดตรงนี้นะ เดี๋ยวมันจะมีถึง3ฝักปกติก็ฝักเดียว แต่เรา2ฝักอะเราบอกได้เลยว่า2ฝักนี่แน่นอนอยู่แล้ว
ธรรมดา
แต่2ฝักนี่ธรรมดาแต่ถ้าได้3ฝักนี่เป็นไงครับ
รวย
รวยอย่างเดียว
รวยอย่างเดียวเลย
รวยอย่างเดียว
นะครับถ้าหากว่าสนใจนะครับก็ มาติดต่อทางพี่ศักดิ์ได้
พี่ต่อยเบอร์อะไรครับบอกหน่อยครับ
ผม 0844230610 ครับ
มองกล้องด้วยครับ เดี๋ยวก็จะหาว่าเอ๊ะจริงหรือเปล่า
ของพี่
ของผมครับ 080 ครับ 789 7589 ครับ
ครับ
ดีไม่ดีดูก็แล้วกันมันเห่าตลอดเลย
ของพี่ศักดิ์ครับพี่ศักดิ์ครับเชิญครับ
ของผมนี่ 0881444122 ครับ
นั่นครับนี่
เห็นไหมฮะ ไอ้ที่เนี่ยจะโทรไปหาเมียเขานะที่เบอร์เขาเอง เมียเขาไม่ใช่นะครับเพราะว่าคนนี้ไม่ต้องห่วงคนรูปหล่ออยู่แล้ว
ครับ
นะฮะเพราะคนนี้ไม่ต้องห่วงคนนี้เป็นตัวแทนนะ
เป็นตัวแทนของเรา
พี่ถลอกศักดิ์เนี่ยเอ้ยพี่ศักดิ์
นี่เดี๋ยวเชิญ
พี่ศักดิ์เป็นตัวแทน
คุณก้อยเลยครับคุณก้อย
คุณก้อย
ได้
ผอ.ของพี่ศักดิ์มา
เอามา
ตรงนี้เลยนี่เลย
เข้ากล้องให้ชมหน่อย
นี่แหละครับคนคุณก้อยคนนี้แหละเป็นคนที่อัพรูปลงเฟซบุ๊กเนี่ยแหละ
เอาคุณอีทครับทีมงานครับทีมงานเชิญครับเชิญครับ
คนนี้แหละครับ
ครับ
คนอัพรูปลง
ที่ฝ่ายไอทีของ
พี่ศักดิ์
เชิญครับเชิญครับ
พี่ศักดิ์ครับฝ่ายไอที
เดี๋ยวพี่ศักดิ์ผมก็ยืมแป๊บ
ยืม
ยืมแป๊บ
มาทีมงานเรามีตั้งอีกสองสาวมาครับมาครับนี่
นี่นะครับมา
นี่คุณพึ่งมาเลยนี่
นี่ครับ เนาะ
อันนี้เจ้าของโรงงานทำเสื้อนู่น
บอกได้เลยนะครับท่านผู้ชม
ครับ
ที่เห็นหน้าเนี่ย มีเบอร์โทรศัพท์ติดต่อได้แล้วก็โทรถามได้ว่าจริงหรือเปล่า
ครับ
ถ้าไม่จริงเนี่ยผมไม่มาอยู่แล้วเพราะว่านี่ก็ฝนตกด้วย
ครับ
ที่ถ่ายกันนี่ฝนตกนะ
ครับ
แล้วบอกกับท่านผู้ชมเลยว่าข้างหลังเนี่ยไม่ใช่เมค ของจริงใช่ไหมพี่
ของจริงครับ
พี่ชื่ออะไร
ชื่ออ้อนครับ
อ้นนะฮะเบอร์โทรศัพท์
อ้อน อ้อนอ้อน
อ้อน
อ้อน
ออนอไม่โทรครับ
อ้อน
อ้อนเกียวลิน
อ้อน
จะอ้อนข้าวโพดใช่ไหม พี่ผมบอกให้ฟังได้เลยไอ้นี่ไม่ได้เมค เดี๋ยวโทรศัพท์ไปหาพี่อ้อนเขาได้เลย
ครับ
นะครับปรึกษาได้ว่าเอ้ยนาโนนี่มันดีจริงไหม
ครับ
แล้วใช้ได้ผลจริงหรือเปล่าอันนี้แค่45วัน
ครับผม
นะครับปกติมันร้อยกว่าวันก็เก็บได้แล้ว
ครับ
นะครับแต่นี่ข้าวโพดอะไรฮะเนี่ย
นี่ข้าวโพดถอดยอดครับ
ข้าวโพดถอดยอด
ถอดยอดครับครับ
ข้าวโพดถอดยอดมันเป็นไง
มันเป็นของบริษัทซีพีเจริญโภคภัณฑ์ครับเขามาลงเม็ดพันธุ์ให้
ครับ
ลงไม่พันให้แต่ว่ามาใช้ปุ๋ยของเสรี
ครับ
ก็เดี๋ยวลองดูซีพีกับเสรีมันจะเป็นยังไง ถ้าผสมกันแล้วมันจะใหญ่โต มันจะใหญ่ยาว
ครับผม
แต่ผมบอกพี่อยู่อย่างนะพี่ต้องเก็บให้ดี อย่าไปให้เมียกินนะ เดี๋ยวมันจะใหญ่ แล้วพี่อย่าไปกินเองแล้วให้ข้าวโพดเขากินนะ กินแล้วมันใหญ่ยาวเดี๋ยวแม่มึง มีอีกไหมอะไรอย่างงี้ไม่ได้
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมยืนยันการันตีได้
ครับ
นะครับทีมงานของเราเนี่ยมาจากกรุงเทพ
ครับ
นะครับที่ใส่เสื้อสีแดงๆนี่
เขียวเขียวเขียว
สีอะไรวะ อ๋อสีเขียวนะครับที่ใส่สีเขียว
พี่ต้องถอดแว่นก่อน
แหมเป็นตาดำ นี่ก็เป็นตัวแทนนู้นก็เป็นตัวแทนนะครับคนนี้พี่ศักดิ์ที่เป็นตัวแทนนี่ผอ.เลย
ครับ
น่า
นะผอ. คนนี้ไม่ต้องห่วง
อันนี้สำคัญที่สุดนะครับเพราะว่าเขาเป็นคนลงรูป
แล้วคนนี้เป็นคนทำจริง
ครับ
ทำจริงๆใช้จริงๆครับ
ๆนะครับเป็นคนทำคนใช้จริงนะ
ครับ
ฮะไม่ได้มาเมคเลยนะครับยังไงก็โทรมาหาพี่
พี่อ้อน
อ้อนเขาได้เลยนะครับรับรองได้เลยว่าท่านจะได้รับของดีๆ
โอเคครับ
ถ้าเสรีมาที่ไหนมีแต่ของดีๆมาให้
ครับผม
เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ครับก็บอกได้เลยนะฮะสนใจก็ติดต่อกัน
ครับผม
นะฮะอ่ะ
ครับขอบคุณมากครับพี่เสครับขอบคุณ
ครับ
สวัสดีคร
ครับขอบคุณครับขอบคุณก้อยครับขอบคุณครับครับครับ
ขอบคุณครับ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 
มา bye bye อย่างเดียวเลย